สวัสดีครับจากกรณีความขัดแย้งในยูเครนเท้าความก็คือมีประชาชนบางเมืองที่มีชายแดนติดกับรัสเซียต้องการแยกตัวออกมาจากยูเครนนะครับมีการตั้งกองกำลังขึ้นมาสู้กับรัฐบาลของยูเครนแบ่งแยกดินแดนนั่นเองโดยได้รับความช่วยเหลือจากรัสเซียเรื่องนี้เราต้องทำความเข้าใจนะครับในสมัยที่เป็นจักรวรรดิรัสเซียรัสเซียก็ใช้กำลังเข้ามายึดเป็นเมืองขึ้นหลายที่พอจักรวรรดิรัสเซียนี้ล่มกลายเป็นสังคมนิยมเมืองขึ้นเหล่านี้ก็แยกเป็นประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นอาเซอร์ไบจาน จอร์เจีย อาร์เมเนีย ยูเครน เบลารุส อันนี้เป็นต้น ก็แบ่งตามเชื้อชาติพื้นที่ดั้งเดิม ก่อนที่จักรวรรดิรัสเซียจะเข้ามายึด อันนี้แน่นอนว่าในช่วงที่อยู่ในจักรวรรดิของรัสเซีย ผู้คนก็มีการโยกย้ายผสมปนเปกันไปแล้วนะครับ ลักษณะก็ไม่เหมือนเดิมแล้ว พอจักรวรรดิรัสเซียนี้ล่มมีการแบ่งพื้นที่กัน มันก็เกิดพื้นที่ทับซ้อนนี่มากมาย ก็แบ่งกันแบบคร่าวๆนะครับ มันก็ไม่มีปัญหาอะไรมากนัก เพราะว่าต่อมาก็รวมตัวกันเป็นสหภาพโซเวียต แต่ว่าในตอนที่เป็นโซเวียตนะครับ ก็มีปัญหาเรื่องเขตแดนนี่เหมือนกัน โซเวียตโดยรัสเซียลูกพี่ก็ต้องเป็นคนแก้ปัญหาให้แก้ได้บ้างไม่ได้บ้างคาราคาซังกันบ้างแต่ก็ไม่ได้ทะเลาะอะไรกันมากมายนะครับจนสหภาพโซเวียตมาล่มสลายอีกครั้งความคาราคาซังก็เริ่มก่อตัวเป็นความขัดแย้งเรื่องเขตแดนขึ้นมากรณีของอาร์เมเนียกับอาเซอร์ไบจานอันนี้เป็นต้นนะครับแต่ว่าการตัดสินเนี่ยมันไม่สามารถย้อนกลับไปสมัยก่อนพระเยซูเกิดได้ไม่สามารถย้อนกลับไป 400-500 ปีได้ก็นับเอายุคของโซเวียตนี่เป็นหลักนะครับไม่งั้นมันก็จะวุ่นวายอ้างสิทธิ์กันพลวันยูเครนได้พื้นที่มาเพราะว่าประวัติศาสตร์คนในพื้นที่เนี่ยเป็นคนละเผ่ากับบรรพบุรุษของคนรัสเซียนะครับไม่ว่าจะมีความใกล้เคียงกันก็ตามจริงๆยูเครนก็มีหลายชาติพันธุ์มากเยอรมันก็มีนะครับไม่ว่าจะมีการผสมปนเปกันไปแต่ว่าก็มีคนชาตินิยมของยูเครนประกาศอิสรภาพเป็นยูเครนจนได้ด้วยความต่างเพียงเล็กน้อยแล้วก็ได้พื้นที่มานะครับ พอโซเวียตล่มแล้วครับประเทศยูเครนก็ชัดเจนขึ้นจนในที่สุดเนี่ยรัสเซียก็ผนวกแหลมไครเมียไปก็เป็นพื้นที่ของยูเครนนั่นแหละครับจนมาสู่เหตุการณ์ปัจจุบันที่ตึงเครียดกันอยู่อันนี้ก็ต้องย้อนกลับไปยึดกฎการแบ่งพื้นที่ในยุคของโซเวียตความจริงก็คือแบ่งกันแล้วและรัสเซียเนี่ยจะมาทำแบบนี้นี่ไม่ได้อันนี้พูดแบบไม่เกรงใจรัสเซียนะครับมันไม่ใช่เรื่องถูกต้องอะไรมากนักมันเป็นประเทศของเขามีหนำซ้ำเนี่ยยังห้ามไม่ให้นาโต้เนี่ยรับยูเครนเข้าเป็นสมาชิกห้ามขายอาวุธให้ห้ามส่งคนมาช่วยจะให้ตัวเองนี่ทุบยูเครนอยู่ข้างเดียวแล้วครับเหตุผลของรัสเซียคือถ้ายูเครนเนี่ยเป็นสมาชิกนาโต้ ก็จะมีกำลังของนาโต้เข้าประจำการในยูเครนจะทำให้รัสเซียรู้สึกไม่ปลอดภัยจริงๆมันจะหลอนอะไรขนาดนั้นล่ะครับมันเป็นประเทศของเขาต่อให้ทหารนาโต้เข้ามาอยู่ในยูเครนขนครอบครัวมาตั้งรกรากมันจะเป็นอะไรไปล่ะครับถ้าไม่ไปบุกรัสเซียและยูเครนกับนาโต้ก็ไม่ไปบุกอยู่แล้วล่ะครับยูเครนแค่ป้องกันตัวเองก็เพราะรัสเซียมาบุกเอาพื้นที่ของเขาจริงๆรัสเซียเหมือนกับผู้เฒ่าเอาแต่ใจแล้วครับตัวเองเนี่ยไปลุกรานเขาห้ามเขาป้องกันตัวห้ามตอบโต้อารมณ์ก็เหมือนมีบ้านอยู่ติดกันนะครับระหว่างยูเครนกับรัสเซียรัสเซียไปพังกำแพงบ้านเขากินพื้นที่เขาแล้วห้ามยูเครนเนี่ยเอาเรื่องไปแจ้งความห้ามใครเข้ามาช่วยด้วยแล้วครับมีหนำซ้ำเนี่ยยังไปกำหนดกฎเกณฑ์ชีวิตของเขาห้ามนั่นห้ามนี่ให้เลี้ยงไก่ปลูกผักชีกินหมูกระทะก็ไม่ได้มันใช่หรือไม่ล่ะครับ นอกจากรัสเซียจะยื่นข้อเสนอห้ามรับยูเครนนี่เป็นสมาชิกนาโต้ห้ามช่วยอะไรแล้วนะครับก็ยังจัดแจงจัดการหารือระหว่างนาโต้รัสเซียแล้วก็ฟินแลนด์ก็เพื่อหาทางออกการที่ไปดึงฟินแลนด์มาเพราะว่าฟินแลนด์นี่วางตัวเป็นกลางนะครับจริงๆรัสเซียออกไปเพราะว่าเป็นบ้านของเขามันก็จบอันนี้มองในแง่ของเหตุและก็ผลนะครับแต่ว่าแน่นอนว่าเรื่องการเมืองมันมีความซับซ้อนแล้วก็การเมืองเนี่ยมันอยู่เหนือเหตุและก็ผลเสมอนะครับ สิ่งที่รัสเซียเป็นกังวลแล้วก็จับตาอย่างใกล้ชิดกับกองกำลังของนาโต้มากที่สุดซึ่งอาวุธของนาโต้แบบนี้รัสเซียนี่ผวาแล้วครับเพราะว่ารัสเซียไม่มีจะทำอย่างไรแล้วครับบทความนี้จาก The National Interest Organization อาวุธแบบที่ว่ามันก็คือ CSG นะครับหรือว่า Carrier Strike Group มันทรงพลังที่สุดของสหรัฐอเมริกามันก็คือกองเรือของสหรัฐอเมริกานั่นเองนะครับมันไม่ได้มีกองเดียวมันมีหลายกองด้วยกองเรือหนึ่งกองนอกจากเรือบรรทุกเครื่องบินแล้วนะครับซึ่งก็มีเครื่องบินหลายแบบมันก็ยังมีเรือพิฆาตเรือคุ้มกันแล้วก็เรือดำน้ำอีกหลายลำเลยครับแล้วก็อยู่ในรัศมีการทำลายมีขีปนาวุธอีกมากมายรวมถึงอาวุธร้ายแรงด้วยอันนี้อธิบายก่อนว่าอาวุธร้ายแรงเนี่ยไม่ใช่มีเฉพาะรัสเซียนะครับแล้วก็กองเรือแบบนี้ทั้งจีนแล้วก็รัสเซียหาวิธีรับมือให้เราลืมวิธีการของอิหร่านไปได้เลยนะครับที่ใช้เรือเร็วเข้าล้อมเรือบรรทุกเครื่องบินของสหรัฐอเมริกาแล้วก็ยิงป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กความจริงมันทำแบบนั้นนี่ไม่ได้แล้วก็รัสเซียกับจีนไม่คิดใช้วิธีนั้นแน่นอนนะครับ กองเรือของสหรัฐอเมริกานี่ไปได้ทั่วโลกนะครับแล้วก็รัสเซียไม่มีกองเรือแบบนี้เรือบรรทุกเครื่องบินเพียงลำเดียวที่รัสเซียมีก็คือ Admiral Kuznetsov ชื่อเรือนี่มีปัญหาเหลือเกินนะครับไปฟังกันว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันออกเสียงว่าอย่างไรนะครับ
Адмирал Кузнецов. Адмирал Кузнецов.
ซึ่งมันก็เน้นไปทางการลาดตระเวนนี่มากกว่ารัสเซียตั้งใจออกแบบให้ใหญ่บรรทุกได้เยอะแต่ว่ามันก็ขาดความสามารถในการเป็นกองเรือโจมตีของรัสเซียนะครับซึ่งเรื่องนี้มันเป็นวิธีคิดของนักยุทธศาสตร์ของโซเวียตในยุคนั้นซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่ผิดพลาดเรื่องนี้มีบทความของรัสเซียออกมาในปี 2017 นะครับโดยสำนักข่าว RIA ของรัสเซียถึงความกังวลต่อ CSG ของสหรัฐอเมริกา แล้วก็รัสเซียพลาดในเรื่องนี้ เพราะว่า CSG เนี่ยสามารถโจมตีได้ทั่วโลกรับมือยากนะครับ รัสเซียต้องหาทางรับมือในปี 2020 นะครับ รัสเซียนี่สร้าง 3M22 เซอร์กอนขีปนาวุธต่อต้านเรือ มารับมือกับกองเรือของสหรัฐอเมริกานะครับ มันมีพิสัยการยิง 1,000 ถึง 2,000 กิโลเมตร มีความเร็ว 8 มัคหรือว่าประมาณ 9,800 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ แต่ว่ารัสเซียเอาตรงก็ไม่แน่ใจว่ามันจะรับมือได้ สิ่งหนึ่งที่รัสเซียสร้างขึ้นมาก็คือ Poseidon จริงๆมันเป็นชื่อของเทพเจ้าแห่งท้องทะเลนะครับสหรัฐอเมริกาก็มี Poseidon นี่เหมือนกัน แต่ว่ามันเป็นเครื่องบินสอดแนม ไทยก็มี Poseidon นี่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าไม่รู้ว่าตอนนี้ยังอยู่ไหม ส่วน Poseidon ของรัสเซียมันก็คือโดรนใต้น้ำติดอาวุธร้ายแรงขนาด 2 เมกะตัน 1 เมกะตันเท่ากับ TNT 1 ล้านตันนะครับ หรือว่า 1,000 ล้านกิโลกรัม 2 เมกะตันก็คิดเอาเองว่าแรงขนาดไหนนะครับ รัสเซียหวังว่า Poseidon โดรนใต้น้ำจะทำลายกองเรือของสหรัฐอเมริกาได้ เพราะว่ามันจะเกิดคลื่นสึนามิขนาดใหญ่ กองเรือก็จะกระจุยกระจาย แล้วก็โดรนใต้น้ำของรัสเซียมีความเร็ว แล้วก็มีพิสัยที่ไกล ยากที่กองเรือของสหรัฐอเมริกาจะต้านทานได้ และนั่นก็คือความหวังของรัสเซียแล้วครับ เพราะว่าจะให้รัสเซียสร้างกองเรือไม่ทันแล้ว แล้วก็สิ่งนี้สร้างความเป็นกังวลไปทั่วโลก ถ้ารัสเซียเอามาใช้นะครับ นอกจากกองเรือของสหรัฐอเมริกาที่จะได้รับผลกระทบแล้วด้วยแรงอัดมหาศาลใต้น้ำ แล้วก็กัมมันตภาพรังสีที่ปนเปื้อนในน้ำ มันก็จะไปมีผลกับปลาทูน่า วาฬ แมวน้ำ แมงกะพรุน อันนี้รวมถึงหอยเม่นด้วยนะครับ หลายคนหวังว่าเรื่องแบบนี้มันจะไม่เกิดขึ้น หวังว่าจะเจรจากันได้ แล้วก็ให้ทุกอย่างเนี่ยมันเป็นเพียงทฤษฎีเท่านั้นนะครับ